Paññāvuḍḍhikare te te tiṇṇo vā te namāmihaṃ.
Pācerā cariyā honti kunuttaranussāsakā. ข้าขอประนดน้อมสักการ บูรพคณาจารย์ ผู้กอบเกิดประโยชน์ศึกษา ทั้งท่านผู้ประสาทวิชา อบรมจริยา แก่ข้าในกาลปัจจุบัน ข้าขอเคารพอภิวัน ระลึกคุณอนันต์ ด้วยใจนิยมบูชา ขอเดชกตเวทิตา อีกวิริยภา ปัญญาให้เกิดแตกฉาน ศึกษาสำเร็จทุกประการ อายุยืนนาน อยู่ในศีลธรรมอันดี ให้ได้เป็นเกียรติเป็นศรี ประโยชน์ทวี แก่ชาติและประเทศไทยเทอญ Paññāvuḍḍhikare te te tiṇṇo vā te namāmihaṃ.